จ้า มาเจอกันอีกแล้วเนาะ สายๆ เที่ยงๆ เลยจ้า เที่ยงๆ ร้อนๆ แบบนี้ต้องกินส้มเนาะทุกคนเนาะ มันสิแซ่บ แฮ่งฮ้อนแฮ่งกินส้มแฮ่งแซ่บทุกคน วันนี้ก็ชวนทุกคนมากินส้มเด้อ ถ้าบ้านคนอื่นบ่จักว่าเขาเอิ้นแนวใดเนาะ จ้า ตามที่แม่ฮู้จักก็เขาเอิ้นว่าเสาวรสเนาะ หรือเขาเอิ้นอีกอย่างหนึ่งว่าหมากกระทกรกเนาะจ้าทุกคน นี่เบิ่ง นี่ทุกคน นี่ ปรุงแบบว่าตามความชอบของเฮาเนาะจ้ะ แม่ก็ใส่พริก ใส่น้ำตาลเนาะ ใส่น้ำปลาจักหน่อย แล้วก็มากินเด้อ มาเด้อ มากินส้มเด้อทุกคน โอ้ย แซ่บๆ นะทุกคนนะ นี่ นี่มากินส้มนำเดียวทุกคน ชิมเนาะ พอดีกิน ใส่อย่างละนิดอย่างละน้อยนะทุกคน นี่ มาแล้ว พอดีทุกคน คนน้อยบ่กินเนาะ พอดีกินเลย สองหน่วยเนาะทุกคน ผ่ามาสองหน่วย กิน มากินส้มเด้อทุกคนเด้อ กินส้มเนี่ย แซ่บๆ ส้ม ส้มขนาด